รีวิวนะครับ เอ่อยามาฮ่านะฮะ Lexi นะครับผม ไฟหน้านะสี smoke นะฮะ อ่า ไฟหรี่นะฮะสีประหลอดลุงนะฮะ ซ้ายขวานะครับผม ลองนะเครื่องนะครับ ไฟเลี้ยวนะฮะสีส้มอำพันนะครับผม นี่นะครับ ลองนะเครื่องนะครับผม ไม้นะฮะไทเทนะฮะสีไทเท นะครับ ไฟท้าย อ่าสีสโมกนะฮะ ไฟเลี้ยวส้มนะครับ นะครับนะเครื่องนะครับผม นะครับ โอเคครับผม